น่ารักอะณเดชน์ญาญ่า in love หนัก มีของสิ่งนี้คู่กันด้วย เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่กลายมาเป็นคู่จริง แถมยังทำให้หลายคนฟินกันทั่วบ้านทั่วเมือง กับความน่ารักและโมเมนต์ต่างๆของทั้งคู่ สำหรับพระนางณเดชน์ ดูกิมิยะ กับญาญ่าอุรัสยา เสปอบัน สำหรับในตอนนี้คู่ณเดชน์ญาญ่าก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่มักจะถูกถามเรื่องการแต่งงานอยู่เรื่อย โดยก่อนหน้านี้เพิ่งจะไปทำบุญใหญ่ทอดกฐินสามัคคี ซึ่งยอดบริจาคได้มากกว่า หนึ่งล้านบาทเลยล่ะค่ะ ล่าสุดใน อินสตาแกรม account เจดีหนึ่งห้า ได้โพสต์ภาพของญาญ่าที่มีต่างหูอยู่ พร้อมกับเทียบภาพของณเดชน์ที่มีต่างหูแบบเดียวกันประดับอยู่หูเช่นกัน ก็แฮมคนเป็นแฟนกันก็ต้องมีอะไรที่เหมือนกันจริงใช่ไหมล่ะคะ น่ารักอะณเดชน์ญาญ่า in love หนัก มีของสิ่งนี้คู่กันด้วย เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่กลายมาเป็นคู่จริง แถมยังทำให้หลายคนฟินกันทั่วบ้านทั่วเมือง กับความน่ารักและโมเมนต์ต่างๆของทั้งคู่ สำหรับพระนางณเดชน์ดูกิมิยะ กับญาญ่าอุรัสยา เสปอบัน สำหรับในตอนนี้คู่ณเดชน์ญาญ่าก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่มักจะถูกถามเรื่องการแต่งงานอยู่เรื่อย โดยก่อนหน้านี้เพิ่งจะไปทำบุญใหญ่ทอดกฐินสามัคคี ซึ่งยอดบริจาคได้มากกว่า หนึ่งล้านบาทเลยล่ะค่ะ ล่าสุดใน อินสตาแกรม account เจดีหนึ่งห้า ได้โพสต์ภาพของญาญ่าที่มีต่างหูอยู่ พร้อมกับเทียบภาพของณเดชน์ที่มีต่างหูแบบเดียวกันประดับอยู่หูเช่นกัน ก็แฮมคนเป็นแฟนกันก็ต้องมีอะไรที่เหมือนกันจริงใช่ไหมล่ะคะ